ไหนแชร์หน่อยเลยว่าทำไงสร้างธุรกิจจากคนธรรมดาติดลบ ทำยังไง
ถ้าเริ่มต้นเลยผมว่าน่าจะเป็นการทำตัวเองให้พร้อม คือจริงๆผมว่าความสำเร็จต่อให้เราตั้งเป้ายังไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความสามารถหรือคุณไม่เหมาะสมหรือคุณไม่พร้อมที่จะคู่ควรกับความสำเร็จนั้นอะยังไงคุณก็ไม่มีทางได้
เออ
มันอยากจะให้พัฒนาตัวเองต่อให้ตอนนี้เรายังไม่มีโอกาสหรือว่าเออเรายังไม่เจอหนทางแต่ว่าคุณฝึกฝนตัวเองอ่านหนังสือพัฒนาความคิดพัฒนาความรู้ทำตัวเองให้เหมาะสมและคู่ควรกับความสำเร็จหรือเอ่อทำตัวเองพร้อมรอกับโอกาสเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเจอโอกาส
อืม
เรามีความเขาเรียกมีความสามารถมีความเหมาะสม เราก็หยิบโอกาสนั้นสามารถเอามาสร้างเงินได้ครับ
อืมแล้วแต่ละที่ตัวเองพัฒนาตัวเองทำไง
ผมในตอนนั้นก็คืออ่านหนังสือดู YouTube ในตอนนั้นอ่ะเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว คนทำเพจยังน้อยความรู้หาได้ยากผมต้องเอ่อมีแค่หนังสืออย่างเดียว
อื ม
YouTube ก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเพราะฉะนั้นก็เป็นการอ่านหนังสือแล้วก็อันหนึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับเฉพาะตัวผมเอง ผมจะมี Facebook อยู่สองอันอันที่หนึ่งผมเอาไว้เอ่อเอาไว้เล่นส่วนตัวคือเอาไว้โพสต์อะไรอย่างเงี้ยส่วนอันที่สองผมเอาไว้ผมเรียกว่าเอาไว้พัฒนาความคิดของผมเองคือมีเพื่อนไม่เยอะแต่เพื่อนใน Facebook เนี้ยจะมีแต่คนที่แบบประสบความสำเร็จมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนที่แบบคนรวยตอนนั้นผมยังจนอยู่เพราะฉะนั้นมีแต่คนรวยๆเพราะฉะนั้นพอผมติดตามคนพวกนี้เวลาผมเลื่อนฟีดผมได้เจอแต่อะไรดีๆเจอแต่ความสำเร็จเจอแต่คนเก่งๆเจอแต่แบบเขาประสบความสำเร็จอ่ะมันทำให้ผมเห็นเสร็จ ผมไม่เหมือนคนอื่นพอผมเห็นเสร็จผมอยากจะเป็นแบบนั้นผมมาทัก inbox ทัก inbox เข้าไปถามเขาเลยบอกสวัสดีครับเหมือนแนะนำตัวว่าผมให้เขาสอนเราอะเออผมอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่ผมต้องทำยังไงครับบางคนก็แนะนำบางคนก็ไม่แนะนำบางคนเขาเอ่อบางคนที่แนะนำเขาบอกให้ผมบินไปหาเขาเลย
อืม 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 เหรอ
ใช่ผมก็บินไปผมก็บินไป
บินที่ไหนวะ
เอ่อชื่อคุณคุณเอ็นชื่อพี่เอ็น
ไม่ไม่บินบินไปที่ไหน
เอ่อบินไปที่พิษโลก ตอนนั้นผมทำเอ่อเริ่มทำออนไลน์พอผมเริ่มทำออนไลน์ผมทำอาหารเสริม
อ๋อ
ผมไม่มีความรู้ในตลาดออนไลน์เลยยิงโฆษณาไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นแต่ว่าพี่คนเนี้ย เขาแนะนำผมก็บอกว่าเอ้ยเออมาหาพี่สิเดี๋ยวพี่สอนให้ผมก็บินไปหาเขาแล้วก็เขาก็สอนมันเลยทำให้ผมรู้ว่า
เออ
ผมเป็นคนที่ไม่อายไงไม่กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราโง่ไม่กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราแบบไม่เก่งผมยอมเพราะนั้นสอนเขาสอนเสร็จผมก็เอามาพัฒนาตัวเองพอมีอะไรอีกผมก็ไปถามอีกมีอะไรก็ถามตลอดคือไม่อายอ่ะพยายามพยายามเติมความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมออะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ อืมตอนแรกอ่ะเขาเลือกธุรกิจของการ อะไรนะ
ขายวัสดุก่อสร้าง
ขายวัสดุก่อสร้างผมฟังแล้วมันก็รู้แล้วว่าแม่งคงหาตังค์ยาก
ใช่
ใช่ไหมมันก็ไม่ได้รวยจากสิ่งนั้น
ก็คือวัสดุก่อสร้างคือจะบอกว่าธุรกิจถ้าเกิดคุณทำธุรกิจอะไรที่แบบสต็อกเยอะๆมีสินค้าอ่ะผมขายพวกประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยมีหลายขนาดเจ็ดสิบคูณสองร้อย เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดคือขนาดเต็มไปหมดลายก็เยอะเพราะฉะนั้นเวลาผมทำธุรกิจแล้วมันได้กำไรกำไรแทบไม่ได้ออกมาเลย
อืม
มันต้องเอาไปสต็อกของเอาไปอะไรต่างๆบางทีสต็อกของก็เสียหายอีกบางทีต้องขายขาดทุนขายลด เอาเงินหมุนกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจอะไรที่แบบเอ่อสต็อกของเยอะๆหรือมีหลาย item หลายขนาดผมว่าจริงๆมันเติบโตได้ยากผมก็เลยคิดว่าในตอนนั้น
ใช่ ใช่
เขาเรียกเอ่อเศรษฐกิจเริ่มภาคใต้นะภาคใต้ราคายางเริ่มตกเพราะฉะนั้นจากที่ผมเคยขายได้ยอดดีๆเริ่มไม่ดีแล้วแต่ผมก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดผมผมชอบสัมมนาแล้วผมก็ไปเจอคนคนหนึ่งเขาทำธุรกิจอาหารเสริม
อืม อืม
หกเดือนเขาได้ยอดขายห้าร้อยล้าน ผมไม่เคยได้ยินอะไรพวกนี้แล้วมันเป็นเป็นเขาเรียกว้าวสำหรับผมอะเฮ้ย ทำไมเขาทำได้วะอ่ะผมเริ่มคิดอยู่ในใจแล้วว่า เฮ้ยกูแม่งอยากจะทำอะไรแบบนี้ว่ะจะทำยังไงวะพยายามคิดหาช่องทางก็ไป search ด้วยเน็ตไปหาข้อมูลหาความรู้เป็นการตัดสินใจแบบใหญ่เลยว่าจะทำยังไงจะอยู่ธุรกิจเดิมหรือว่าจะทำธุรกิจใหม่และตอนนั้นก็ตัดสินใจเลยว่า ทำธุรกิจใหม่ดีกว่าแล้วก็เริ่มเริ่มลองทำตอนที่เราลงเต็มตัวเนี่ยแน่นอนมีความเสี่ยงมีความกลัวมีอะไรหลายๆอย่างเพราะผมต้องเลี้ยงดูครอบครัวแต่ ผมจะบอกว่าทุกคนแหละมันต้องเจอจุดที่แบบ เราเหนื่อยหรือจุดอะไรที่มันแบบพีคๆที่เหมือนที่อาจารย์เล่าเล่าในตอนต้นว่าจุดที่เหมือนตกตกอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพลังใจคุณไม่ดีอ่ะคุณเครียดคุณกังวล
อืม
มันจะยิ่งคิดหาหนทางไม่ออกคุณจะยิ่งดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเพราะฉะนั้นตอนนั้นผมก็เปลี่ยนสภาวะอารมณ์ตัวเองผมก็คิดในแบบคิดในแง่บวกคิดในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็พยายามแบบพยายามหาโอกาสพยายามเอ่อเอ่อให้พลังให้กำลังใจตัวเองเยอะๆจนผมไม่ได้มองปัญหาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราโฟกัสแต่ปัญหามันจะยิ่งเหนื่อยผมไม่ผมหยุดมองปัญหาเลยผมมองว่า
อืม ใช่
มีวิธีไหนบ้างที่จะพากูเติบโตไปข้างหน้าวันนั้นผมคิดหาแต่โอกาสคิดหาแต่วิธีการพอรู้เสร็จปุ๊บผมก็ทำรู้เสร็จผมก็ทำแต่ตอนนั้นไปจับออนไลน์พอเริ่มไปทำโฆษณาไปทำแรงต่างและตอนนั้นผมทำเมื่อประมาณหกปีที่แล้วอ่ะมันช่วงที่แบบ พีคๆของมันตอนนั้นอ่ะพอผมทำเสร็จเดือนแรกกำไรเลยแล้วด้วยความที่แบบ
อืม
ผมเป็นคนที่คิดเร็วและทำเร็วอ่ะพอผมเห็นเสร็จได้เสร็จเดือนที่สองผมรับพนักงานเลย รับพนักงานเดือนที่สามผมก็ขยายภายในระยะเวลาแค่ประมาณปีสองปีเนี่ยผมย้ายออฟฟิศมีพนักงานประมาณเจ็ดสิบคนคือแบบเติบโตแบบเร็วจากตอนนั้นที่ผมทำคนส่วนใหญ่ทำลดน้ำหนักจะต้องจ้างพรีเซนเตอร์ผมไม่จ้างพรีเซนเตอร์ผมเอาตัวผมเองเอ่อเป็นเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เอาคนอ้วนๆอ่ะตอนนั้นผมขายลดน้ำหนักคือผมเอาคนที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเนี่ยเอามาแล้วอัดวิดีโอแล้วก็เอามาขายผมยิง ad ยิงแรงต่าง ผมยิง ad เดือนนึงหลายล้านยอดขายมาแบบ peak มากจนแบรนด์ลดน้ำหนักของผมอ่ะคือแบบติดตลาดคนที่ทำแบรนด์ลดน้ำหนักด้วยกันก็จะรู้ว่าโอเคเฮ้ยแบรนด์เราแบบ ดังอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เลยทำให้
อืม แล้วตอนนี้ยังขายอยู่อะ
ตอนนี้ขายแต่ไม่ได้ขายแค่ตัวเดียวแล้วผมจะเน้นเป็นแบบวางโมเดลบริษัทเป็นเหมือนทีวี Direct ก็คือขายสินค้าที่แบบเป็นกระแสสินค้าอะไรที่ หลายๆอย่างเพราะว่าพอแต่ก่อนพอเราขายตัวเดียวเรารู้เลยว่าจังหวะพอจังหวะหนึ่งที่มันไม่ใช่ แล้วพอพอเราแบบพอมันไม่ใช่เสร็จเรายึดติดกับแบรนด์เรายึดติดว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์นี้จะต้องดันทุลังดันไปดันมาดันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าไม่เอาแล้วกูวางโมเดลบริษัทใหม่ขายสินค้าที่แบบหลากหลายสินค้าอะไรได้ที่เป็นกระแสสินค้านำเข้าสินค้าอะไรมันทำให้เราแบบซิกแซกได้ไวอ่ะอ่ะตัวนี้ไม่ได้กูเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้กูเปลี่ยนตัวนี้
ใช่ อืม อืม ดีโอเคเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะที่เมื่อกี้เขาเล่าเรื่องมาเนี่ยมันมีหลักคิดเจ๋งๆอีกอ่าซึ่งซึ่งผมอ่ะมันก็เข้ากับสิ่งที่ผมสอนอยู่เรื่อยๆก็คือข้อแรกคือเอ่อหนึ่งอย่าอย่ามีสินค้าแค่ตัวเดียว แล้วแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันควรคุณควรจะมีอ่า อะไรอ่ะมันควรจะต้องเป็นสินค้าแต่ไม่ใช่ service service มีได้ แต่มันไม่ต้องไม่ใช่หลักของคุณหมายความว่าอะไร คนส่วนใหญ่เน้นเน้นนึกปะนึกภาพบอกว่าเวลาทำร้านอาหารอ่ะ มันคือส่วนใหญ่มันคือ service มันมัน service หนักมากคือมันจะต้องมีคนไป สุ cook แล้วเสิร์ฟแล้วก็มีพึ่งพ่อครัวเยอะมาก แต่เวลาคุณขาย product เนี่ย ขาย product สินค้าใช่ไหมขายหนึ่งอันใช้แรงเท่านี้ขายร้อยอันใช้แรงเท่าเดิม ขายพันอันใช้แรงเท่าเดิมขายหมื่นอันใช้แรงเท่าเดิมอาจจะเพิ่มแรงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่ามันไม่เหมือนกับถ้าเกิดคุณขายอะไรอะขายอาหารสิบจานแต่พออาหารไม่เป็นพันจานคราวนี้ คุณต้องมีพนักงานเพียบแล้วคราวนี้เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้น product อย่าลืมข้อนี้เพราะว่าสมัยก่อนผมเป็น conductor ผมก็เน้นเน้นแต่ service ก็คือออกแรงเท่านั้นเพราะฉะนั้น สำคัญคือเน้นสินค้าและสินค้าควรจะมีหลากหลายมีหลายอย่างเพราะอะไรคุณพูดเอ่อ เหมือนกับมีพูดง่ายคือเรามีเมาเอ่อ มี รายได้หลายทางพูดง่ายถ้าเกิดสินค้าบางอันมันเริ่มจะเก่าแล้ว สินค้าบางอันมันเริ่มจะ เริ่มจะแบบดูล้าสมัยใช่ไหมยกตัวอย่าง หนังสือเงี้ยหนังสือเล่มเงี้ยหนังสือเล่มนี้สมัยก่อนตอนที่ผมเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่คนชอบมาก คนชอบและคนยังอ่าน แล้วก็ผมก็เห็นกับตาเลยนะว่าอย่างในช่วงหนึ่งเนี่ยตอนที่ Facebook แม่งเข้ามาแล้วคนแม่งก็เอาคอนเทนต์ที่เขาอ่านกันในหนังสือเนี่ยแม่งไปลงใน Facebook พอไปลงใน Facebook มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คนก็อ่านหนังสือน้อยลงแล้วคนยุคใหม่เนี่ยแม่งไม่อ่านหนังสือแล้วไม่อ่านหนังสืออะไรที่จับต้องได้แล้ว
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ